สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้าน โกลเด้น ทาวน์ เพชรเกษม หนึ่งร้อยแปด ใกล้มหาวิทยาลัยธนบุรีเพียงแค่ หนึ่ง นาทีใกล้รถไฟฟ้าสถานีหลักสองเพียงแค่ สิบห้า นาที เราไปดูภายในบ้านเป็นยังไงไปเลย และตอนนี้ครับเรามาอยู่กันที่หน้าบ้านแล้วนะครับ เราไปดูภายในบ้านเป็นยังไง มากันเลย สำหรับบ้านหลังนี้ครับมีห้องด้านล่าง ซึ่งห้องด้านล่างจะใช้เป็นห้องผู้สูงอายุ ห้องทำงาน หรือว่าจะเป็นห้องดูหนังก็ได้นะครับ บอกเลยว่าชิลสุดๆอย่างแน่นอน และสำหรับห้องครัวมีการตกแต่งเรียบร้อยแล้ว สำหรับชั้นหนึ่งว่าสวยแล้ว ชั้นสองไม่แพ้กันครับ ไปดูกันเลย และสำหรับด้านบนครับประกอบไปด้วยถึง สาม ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำตรงกลาง เรียกได้ว่าง่ายต่อการใช้งานครับ เราไปดูห้อง master ว่าเป็นยังไง บอกเลยว่ากว้างมากเลย
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.
บรรยากาศภายในห้องที่สองครับ
I want shop, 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 shopping. It's my life.
นี่คือห้องที่สาม
Money, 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 money. Yeah.
บ้านดีๆแบบนี้ประกอบไปด้วยพื้นที่ถึง สิบแปดจุดห้า ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ บอกเลยครับว่าโดนใจคุณอย่างแน่นอน
Let's go.
และสำหรับหมู่บ้านนี้มีพื้นที่คลับเฮาส์สวนหย่อมให้คุณได้พักผ่อนหย่อนใจ และที่นี่มีสระว่ายน้ำที่กว้าง สำหรับใครกำลังมองหาบ้านทำเลเพชรเกษมใกล้รถไฟฟ้า ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกให้หลังนี้ตอบโจทย์คุณสิครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่บริษัท Estateline หนึ่งห้าเก้า ครบจบเรื่องบ้าน ที่อยู่ตามลิงก์ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปแล้ว ครั้งหน้าจะเป็นบ้านหลังไหนคอยติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ